สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brain Universe นะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงสารเคมีมหัศจรรย์ที่อยู่ในสมองของเราทุกคนนะครับ ในสมองของมนุษย์เรานั้นที่เรียกว่า สารโดปามีนนะครับ เป็นสารที่ทำให้เรา นะประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็ ออกผลลัพธ์ออกมาดีนะครับทำให้ชีวิตเรารุ่งโรจน์รุ่งเรือง แต่ก่อนอื่น เราต้องมารู้จักก่อนว่าสารโดปามีนเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ พอดีว่าตัวนี้นะครับผมเอาข้อมูลมาจาก ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อแอนดรูว์แอนดรูว์เฮอร์เบอร์แมนนะครับเขาเป็นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์ด้านประสาทวิทยาและจักษุวิทยาของมหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ เขาก็อธิบายโดปามีน ด้วยความหมายที่เรียบง่ายมากๆนะครับไม่ไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนเลยก็คือ สารโดปามีนเนี่ยคือสารที่หลั่งออกมาในสมองนะครับแล้วทำให้เราตื่นตัว มีแรงบันดาลใจนะครับมีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำแล้วก็ทำให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราอยากทำนะครับพูดง่ายๆก็คือว่า เป็นสารที่ให้แรงบันดาลใจในการทำสิ่งสิ่งหนึ่งและทำให้เรามีความสุขนั่นเองนะครับผลปรากฏว่า สารโดปามีนเนี่ยเขาก็ทำการทดลองครับทำการทดลองกับเด็กๆครับซึ่งเด็กๆที่ทำการทดลองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการทดลองอะไรที่ที่ซีเรียสหรือทารุณอะไรนะครับก็คือก็เลือกเด็กๆมาครับเลือกเด็กๆที่ชอบวาดรูปแล้วก็เกณฑ์การเลือกของเด็กๆก็ไม่ได้เลือกเด็กที่วาดรูปสวยหรืออะไรแต่ว่าเลือกเด็กๆที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วสวยไม่สวยไม่รู้นะครับแต่ว่าเด็กๆจะมีความสุขกับการวาดรูปนะครับรูปวาดไปก็ ใช้เวลากับการจดจ่อใช้จินตนาการ ในการที่เด็กๆเหล่านี้นะครับวาดรูปไปนะครับโดยที่ไม่ได้วัดผลอะไรว่าเขาวาดออกมาสวยหรือ วาดออกมาสมส่วนหรือเปล่าก็คือก็วาดไปเด็กๆก็มีความสุขในการวาดผลปรากฏว่าเขาก็เอาเด็กๆเหล่านี้นะครับมารวมกลุ่มกันครับ แล้วก็ให้วาดเหมือนเดิมโดยที่ไม่ได้บังคับอะไรเลยเด็กๆวาดรูปเลยตามสบายนะเขาก็มีอุปกรณ์ให้นะครับเด็กๆก็วาดไปอย่างมีความสุขระหว่างวาดไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผลปรากฏว่าพอวาดไปสักพักหนึ่งนะครับก็มี คนที่เขาทำการทดลองนะเราจะเรียก เจ้าหน้าที่คนนี้ว่าคุณครูแล้วกันอ่ะเหมือนจำลองว่ามีคุณครูเข้ามานะครับในในห้องห้องนั้นบริเวณนั้นแล้วก็บอกว่าอ่าเด็กๆตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะให้คะแนน นะฮะเด็กๆที่วาดรูปสวยอ่ะเริ่มมีมาตรฐานว่าอันไหนสวยไม่สวยมามาบอกเด็กๆละเด็กๆก็ไม่รู้หรอกครับว่าตอนเด็กๆว่าอันไหนสวยไม่สวยเขาก็วาดไปตามความสุขตามจินตนาการของเขาอ่ะคุณครูก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าวาดสวยนะถ้าสวยแบบนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าสวยนะเด็กๆอันนี้เขาเรียกไม่สวยถ้าสวยเนี่ยคุณครูจะให้แค่ดาวนะครับแต่ว่าถ้าไม่สวยเนี่ยคุณครูอาจจะให้แค่ดาวเดียวหรือว่าไม่ให้ดาวเลย ผลปรากฏว่า นะครับ เด็กๆพอรู้ว่าอ๋อวาดรูปแล้วจะได้รางวัล นะครับเด็กๆก็เลยมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็คือ เริ่มวาด นะเริ่มวาดสิ่งที่คุณครูบอกว่าสวยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณครูบอกว่าการวาดดอกไม้ในสวยเด็กๆก็จะเริ่มวาดดอกไม้กันซะส่วนใหญ่แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ ได้ดาวนั่นเองนะครับได้รางวัลนั่นเองผลปรากฏว่าเริ่มสังเกตพฤติกรรมเด็กๆเริ่มวาดรูป มีสไตล์ที่เปลี่ยนไปละไม่ได้วาดตามจินตนาการตัวเองแต่ว่าวาดเพื่อเหมือนกับวาดเพื่อเอาใจคุณครูและเพื่อที่จะได้ดาวนั่นเองนะครับ ดังนั้น เด็กก็วาดไปครับแล้วหลังจากนั้นคุณครูก็เริ่มเอาดาวมาให้ว่าเออนี่สวยจังเลยอันนี้เอาไปห้าดาวคนนี้เอาไปหนึ่งดาวคนนี้เอาไปสองดาวนะครับทุกคนเริ่มเห็นแล้วว่า สิ่งที่เขาวาดเนี่ยจริงๆแล้วมันมี เรื่องที่มีคนมาตัดสินว่ามันไม่สวยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับก็คือวาดอะไรก็ได้แต่ให้มีความสุขตอนนี้เริ่มมีเริ่มมีมาตรฐานเริ่มมีการบังคับเริ่มมีกฎเกณฑ์บางอย่างโดยเฉพาะกฎเกณฑ์การให้รางวัลนะครับอันนี้คือ keyword ของของการทดลองนี้นะครับหลังจากนั้นคุณครูก็ให้นักเรียนวาดไปเรื่อยๆให้เด็กๆวาดไปเรื่อยๆนะครับแล้วอยู่ดีๆก็คุณครูก็บอกว่า คุณครูจะไม่ให้ดาวใครแล้วนะ นะครับไม่ให้ดาวแล้วนะครับหยุดหยุดให้รางวัลนะครับสิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าเด็กๆในกลุ่มนี้มีบางคนที่ เบื่อการวาดรูปขึ้นมาครับแล้วก็บางคนก็วาดไม่ดี บางคนก็วาดบ้างไม่วาดบ้างแล้วก็หนักที่สุดในเด็กกลุ่มนี้นะครับจากตอนเริ่มต้นก็คือ เด็กๆบางคนเลิกวาดรูปไปเลยนะครับ และนี่คือสิ่งที่ อธิบายเรื่องของโดปามีนได้อย่างชัดเจนนะครับเราเข้าใจสารเคมีตรงนี้จากการทดลองกับเด็กๆตรงนี้ก็คือว่าอย่างนี้ครับ โดปามีนเนี่ยเขาจะทำงานครับก็ต่อเมื่อเราทำสิ่งนั้น โดยที่เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้รางวัลแต่เราทำเพราะเรารักเราทำเพราะเราชอบนั่นเองนะครับแล้วโดปามีนก็จะสั่ง ไม่ใช่สมองก็จะสั่งให้โดปามีนทำงานแล้วก็ทำให้เราทำในสิ่งนั้นได้ยาวนาน ได้ต่อเนื่องแล้วก็มีความสุขนะครับแต่พอมีรางวัลเกิดขึ้นนะครับสมองก็เริ่มเปลี่ยนโฟกัสว่าเราไม่ได้ทำสิ่งที่เรารักแล้วนะแต่เรากำลังจะทำบางอย่าง นะครับเพื่อให้ได้รางวัลตามที่คุณครูบอกตามที่ มีคนบอกว่าทำแบบนี้แล้วจะได้รางวัล ผลปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ มันก็จะตรงข้ามทันทีครับก็คือจากที่มีความสุขในในสิ่งที่ทำนั้นก็กลายว่าเราก็เริ่มรู้สึกเบื่อ สมาธิสั้นลงจิตใจวอกแวกนะครับแล้วก็ไม่สามารถโฟกัสได้นานนะครับส่งผลทำให้เราขี้เกียจแล้วก็ไม่อยากทำแล้วก็เบื่อในสิ่งที่เราทำทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ทำสิ่งนี้อย่างมีความสุข สรุปก็คือ ถ้าเราทำสิ่งใดก็แล้วแต่อย่าง อย่างมีความหมายว่าเราทำเพราะว่าเราชอบ เราไม่ได้สนใจว่าจะมีรางวัลหรืออะไรโดปามีนจะหลั่งออกมาเพื่อให้เรามีความสุขแต่ถ้าเราไปตั้ง เป้าไว้ว่าทำสิ่งนี้ต้องได้แบบนี้เท่านี้เท่านั้นนะครับ นะโฟกัสของสมองมันย้ายไปที่เป้าหมายผลลัพธ์หรือรางวัลแทนที่จะเป็นกระบวนการที่เรากำลังทำอยู่ และนั่นทำให้สารโดปามีนหลังจากที่เราทำด้วยด้วยเหตุผลแบบหลังก็คือทำเพราะว่าต้องการรางวัลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับ โดปามีนจะต่ำลง นะครับจากที่ตอนแรกเราทำแล้วมีความสุขใช่ไหมครับโดปามีนก็จะมีค่าน้อยลงนะครับแล้วมันจะไม่ได้น้อยลงที่จุดเดิมครับยกตัวอย่างเช่นตอนแรกนะครับเราอยู่เหมือนกับว่าเราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง พอเราทำอะไรบางอย่างนะครับเหมือนกับเด็กๆนะครับเราก็ทำอย่างมีความสุขนะครับสารโดปามีนก็ทำให้เรามีความสุขเราอาจจะไปอยู่ใน ในชั้นสี่ชั้นห้าแต่พอผลปรากฏว่าเรามีรางวัลมาให้แล้วเราทำไม่ได้ตามที่รางวัล โดปามีนของเราจะตกแต่จะไม่ได้ตกอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับจะตกลงไปอยู่ที่ชั้นใต้ดินเลยพูดง่ายๆอ่านี่ผมยกตัวอย่างให้เข้าใจเห็นภาพง่ายๆก็คือมันจะตกลงไปกว่าปกติเลยครับซึ่งการที่มันจะกลับมาอยู่ที่เส้นปกติเหมือนกับว่าเราพยายามจะกลับมาอยู่ที่ชั้นหนึ่งอ่ะเหมือนเหมือนตึกอ่ะนะครับ มันจะ ต้องมีบางอย่างไปกระตุ้นมันอีกครั้งซึ่งสิ่งที่จะกระตุ้น ให้ขึ้นไปอีกเพื่อมีความสุขนั้นก็คือรางวัลที่ใหญ่ขึ้น หรือรางวัลที่ ที่มีปริมาณมากขึ้นนั่นเองและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนทำบางสิ่งแล้วตั้งเป้าไว้ว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเราได้ได้ทำทำงานทำอาชีพนี้นะอาชีพที่เรารักนะครับเราได้ ได้ไปตั้งเป้าไว้ว่า เดือนนี้เราจะต้องได้รายได้ประมาณสัก สามหมื่น ผลปรากฏว่าวันที่เราทำรายได้ สามหมื่น แล้วครับ กลับไม่มีความสุขเราเลยจำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายหรือได้รางวัลที่ใหญ่ขึ้นนะครับและการที่รางวัลที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็คือการที่แสดงว่าสมองของเราเนี่ยโดปามีนของเรามันต่ำกว่าจุดมาตรฐานลงไปแล้วเราเลยจำเป็นที่จะต้องให้รางวัลตัวเองมากกว่าเดิม นะครับมันถึงจะกระตุ้นโดปามีนเลยเส้นปกติขึ้นไปใหม่ และนี่แหละครับคือที่มาของการทำงานของโดปามีนว่าถ้าเราเข้าใจว่ามันทำงานแบบนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าถ้าเราทำบางสิ่งด้วยการที่เรามองว่าเราจะต้องได้รางวัลเสมอครับ เราจะไม่เคยพอครับเพราะว่ามันจะต่ำกว่าเส้นมาตรฐานและเราจำเป็นที่จะต้องมีรางวัลที่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และสารโดปามีนนี่แหละ อ่าอย่างที่บอกครับก็คือมันเชื่อมดันไปเชื่อมโยงกับรางวัลแต่ไม่ได้เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราทำและมีความสุขมันก็เลยทำให้เส้นมาตรฐานที่ ที่ที่มีขึ้นเนี่ยเราอยู่ต่ำลงไปกว่านั้นเรื่อยๆซึ่งเราจะต้องกระตุ้นให้มากขึ้นเพื่อให้มันขึ้นโดปามีนขึ้นไปอยู่ในจุดที่มีความสุข นะครับและนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับ ของ ยาเสพติดนะครับ ยาเสพติดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีคุณสมบัติที่ทำให้โดปามีนหลั่งออกมามหาศาลมากเลยครับปกติถ้าสมมุติเราอยู่ในเส้นปกตินะครับเราทำสิ่งที่เรารักเนี่ยอาจจะขึ้นไปหนึ่งเท่าสองเท่าแต่ถ้าเราใช้สารเสพติดนะครับ สมองเราจะหลั่งโดปามีนขึ้นไปอาจจะเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าหรือร้อยเท่าคือมันจะทำให้เรามีความสุขมากๆเลยครับแต่ผลปรากฏว่าเมื่อมี โดปามีน ขึ้นไปสูงสิ่งที่ตามมาก็คือตอนที่มันตกลงมามันจะไม่ตกมาอยู่ที่เส้นเดิมแล้วครับ ไม่ได้ตกมาที่ชั้นหนึ่ง แต่ตกลงไปอยู่ที่ชั้นใต้ดินที่มันลึกมากๆและนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่หลายๆคนที่ใช้สารเสพติดนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเพิ่มปริมาณสารเสพติดขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้ โดปามีนมันไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันมีความสุขนั่นเองนะครับ ดังนั้น นี่คือตัวอย่างที่ที่ให้เห็นภาพว่ายาเสพติดเอ่ยหรือสิ่งที่เราทำอะไรบางอย่างแล้วเราไปยึดติดกับ รางวัล มันจะทำให้โดปามีนของเรานั้นห่างออกไปเรื่อยๆก็คือเส้นแห่งความสุขกับเส้นที่เราตกลงไปต่ำกว่าเส้นมาตรฐานมันจะห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแล้วเราจะทำยังไงดีนะครับ ดังนั้นเราควรทำบางสิ่งบางอย่างด้วยสิ่งที่ใจรักนั่นเองนะครับโดยที่อย่าไปคิดถึงรางวัล เหมือนกับประโยคที่เคยได้ยินอยู่บ่อยว่าจงทำสิ่งนั้นด้วย ด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยที่ไม่ต้องคาดหวังก็คือทำเพราะว่าเรารักทำเพราะว่าเราชอบอย่าไปคาดหวังว่ามันจะได้รางวัลอะไรและนั่นจะทำให้เส้นโดปามีนของเรานั้นไม่ไม่ถ่างออกจน เราไปเสพติดผลลัพธ์จนมากเกินไปหรือเสพติดรางวัลจนมากเกินไปนั่นเองนะครับดังนั้นนี่ก็คือที่มาของว่าทำไมถ้าเราเข้าใจการทำงานของโดปามีนเราจะสามารถผมจะเรียกว่าอะไรนี่ล่ะ เราก็สามารถที่จะแฮกสมองเราได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะครับเราก็ไม่ควรไปคิดว่าเราจะมีรางวัลอะไรแล้วทำอะไรออกมาแล้วได้รางวัลอะไรแต่จงทำมันแบบมีความสุขแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเพราะถ้าโดปามีนอยู่ในจุดปกติมีความสุขปกติเราจะสามารถทำมันได้นานนะครับทำมันได้ดีก็คือโฟกัสเราจะดีเราจะไม่วอกแวกนั่นเองแล้วสุดท้ายเมื่อเราทำสิ่งสิ่งนั้นด้วยคุณสมบัติที่โฟกัสทำได้ดีทำได้นานแน่นอนครับผลลัพธ์มันจะออกมาดีจริงไหมครับยังไงคนเราอะฝึกฝนไปมันก็ต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับโอเค นี่ก็คือที่มาของการทำงานของโดปามีนซึ่งให้ระวังให้ดีว่าถ้าอะไรใครไปยุ่งกับสารเคมีที่ไปกระตุ้นให้โดปามีนสูงขึ้นแบบผิดธรรมชาตินะครับตอนที่มันตกลงมาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เส้นมาตรฐานแล้วนะครับมันจะตกต่ำลงไปกว่านั้นอีกนั้นถ้าเราอยากให้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ เรา ก็คือพูดง่ายๆถ้ามันต่ำกว่าเส้นปกตินะเราก็จะกลายเป็นคนสมาธิสั้นซึมเศร้านะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตไม่มีความสุขนั่นเองนะครับโอเคต่อไปเรามาดูว่าอะไรบ้างที่ เป็นคล้ายๆกับสารเสพติดก็คือพูดง่ายๆคือกระตุ้นโดปามีน นะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้องระวังให้ดีมันจะเป็นดาบสองคมซึ่งตอนนี้ผมจะตัดประเด็นของสารเสพติดออกไปเลยนะครับแต่เราจะพูดถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเราง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกเลยครับข้อแรกช็อกโกแลตครับผม ช็อกโกแลตเนี่ยเมื่อเรากินเข้าไปนะครับจะทำให้โดปามีนของเราเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับดังนั้นเราจะรู้ว่าเออถ้าเรากินช็อกโกแลตแหละมันจะมีความสุขมันจะหอมมันจะอะไรถ้าคนชอบช็อกโกแลตเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ากินแล้วมันอร่อยมีความสุขนะครับแต่ถ้าเราเหมือนกับประเด็นที่เราพูดไปเหมือนกับคล้ายๆเด็กๆที่วาดรูปนะแต่ถ้าเราไปโยง โดปามีนช็อกโกแลตอะกับรางวัลอะยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราอยากจะกินช็อกโกแลตของของที่ที่เราไปเนี่ยให้มากที่สุดหรืออยากจะไปกินแบรนด์ที่ ที่ตรงนี้ให้ได้เพราะว่าถ้าไปกินตรงนี้แล้วถ่ายลงโซเชียลอ่ะจะมีคนแบบอิจฉาเราอะไรเงี้ยฮะเราไปโยงการกินช็อกโกแลตไม่ใช่เพราะว่าเราชอบกินช็อกโกแลตแต่เราไปโยงมันกับรางวัลอย่างอื่นและนั่นแหละครับจะทำให้เราต้องกินช็อกโกแลตที่มากขึ้นแพงขึ้นจำนวนจำนวนการกินก็มากขึ้นและทำให้ความสุขของเราไม่เท่ากับการกินช็อกโกแลตเพราะว่าเราชอบนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ ตัวอย่างที่ฉายภาพจากการทดลองกับเด็กๆมาเทียบกับการกินช็อกโกแลตดังนั้นหมายความว่าถ้าเรากินช็อกโกแลตเพื่อกินช็อกโกแลตจริงๆก็คือเราชอบนะครับโดปามีนของเราจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองนะครับต่อไปข้อที่สองครับผมสิ่งที่ทำให้โดปามีนนะครับเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับก็คือการมีเพศสัมพันธ์ครับก็คือการมีเซ็กส์นั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้โดปามีนเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึงสองเท่านั่นเองซึ่งตัวนี้ก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะติดติดเซ็กส์นะครับที่เราที่เราเคยได้ยินกันนะครับเพราะว่าโดปามีนมันเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับหลายคนก็ไปผูกเรื่องนี้กับกับการที่ไม่ใช่มีมีเพศสัมพันธ์กับคนรักละแต่ไปผูกโยงว่าถ้าฉันได้มีเพศสัมพันธ์กับคนนี้นะครับที่เป็นคนที่หมายมั่นปั้นมือไว้หรือเป็นดาวมหาลัยหรือเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเนี่ยครับพอไปผูกโยงกับกับกับเรื่องนี้กับรางวัลผลปรากฏว่าพอเราได้มีเพศสัมพันธ์กับเขาแล้วกลายเป็นว่าเราไม่พอครับก็เลยกลายเป็นติดเสพติดไปพอเสพติดไปตรงนี้สารโดปามีนน่ะมันจะไม่ได้กลับมาที่จุดปกติละมันก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นดังนั้นจึงไม่แปลกที่หลายๆคนที่เสพติดเรื่องนี้มากๆครับเหมือนกับรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักพออะไรครับที่ที่ที่หลายๆครั้งเราจะได้ยินที่คนที่เขาเหมือนกับต้องการเรื่องพวกนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องการที่จะมีอะไรกับคนที่ที่สวยขึ้นมีการสถานะทางสังคมที่มากขึ้นแต่มันไม่ใช่เรื่องความรักแล้วครับมันไม่ใช่เรื่องของการมีมีความรักแล้วแต่มันเป็นเรื่องของการเสพติดสารเคมีสมองเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้โดปามีนเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับโอเคและอันที่สามอันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับไม่น่าเชื่อว่าเพิ่มขึ้นสองเท่าเท่ากับการมีเพศสัมพันธ์เลยครับก็คือการออกกำลังกายครับนะครับดังนั้นการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยทำให้โดปามีนของเราเพิ่มขึ้นสองเท่าแต่แน่นอนถ้าเราออกกำลังกายเพื่อความสุขเพราะเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงนะครับเราทำแล้วสุขภาพดีเรามีความสุขที่ได้ออกกำลังกายอันนี้โดปามีนจะขึ้นสองเท่าแล้วก็จะตกกลับมาที่จุดมาตรฐานปกติแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็มีความสุขเราก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแต่ถ้าเราออกกำลังกายครับแบบแบบการเสพติดก็คือเราไปยึดโยงการออกกำลังกายกับรางวัลนี่เนี่ยแหละครับอันตรายเหมือนกันคือแทนที่เราจะวิ่งสี่กิโลห้ากิโลใช่ไหมครับกลายเป็นว่าสี่กิโลห้ากิโลเนี่ยด้วยความเร็วเท่านี้ไม่พอเพราะว่าเราจะไม่ได้ที่หนึ่งในระยะมินิมาราธอนหรือฮาฟมาราธอนอะไรเงี้ยหรือบางคนก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองเพื่อให้ได้ที่หนึ่งมาราธอนก็คือไปยึดโยงการออกกำลังกายที่เกี่ยวข้องกับ รางวัล ผลปรากฏว่าการทำไปแบบนั้นนะครับ ก็จะความสุขก็จะน้อยลง เราจะเห็นได้ว่าหลายๆคนที่เขาต้องการวิ่งเพื่อให้ได้ที่หนึ่งเนี่ย การวิ่งของเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนแข็งแรงขึ้นก็จริงครับ แต่ว่ามันหน้าตาของเขาเขาจะไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่าโดปามีนเนี่ยมันมันต่ำกว่าเส้นมาตรฐานไปละ เพราะเขาไปยึดโยงการออกกำลังกายเข้ากับรางวัลที่เขาจะต้องได้ แต่สำหรับหลายคนที่ผมเห็นเขาทำสถิติได้ดีนะครับ ผมเห็นว่าเวลาเขาวิ่งเขาก็มีความสุขหน้าตาเขาอิ่มเอิบนะครับ ผมก็ว่าคนที่เขาวิ่งเพราะว่าเขาชอบวิ่งหรือออกกำลังกายเพราะว่าชอบที่จะทำให้อยากตัวเองเป็นสุขภาพดีนะเขาก็จะเป็นคนที่มีความสุขด้วย แล้วผลปรากฏว่ามีความสุขด้วยไม่พอครับ ยังสามารถที่จะวิ่งได้เวลาที่ดีด้วย แล้วก็ยังมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพกายใจที่แข็งแรงด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญว่าถ้าเราเข้าใจโดปามีนนะโดปามีนมันทำงานแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปมีวิธีการเพิ่มโดปามีนนะครับ ที่เป็นวิธีการธรรมชาตินะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ไปยึดโยงกับสามกิจกรรมตัวนี้สามกิจกรรมนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆครับที่ที่ยกตัวอย่างขึ้นมา แต่ว่าจริงๆแล้วมีวิธีที่ธรรมชาติมากๆเลย โดยที่ ศาสตราจารย์แอนดรูนะครับ เป็นคนทดลองแล้วก็วิจัยมาว่าเราสามารถทำให้โดปามีนสูงขึ้นได้แบบธรรมชาติถึง สองจุดห้า เท่าครับ และสามารถที่กลับมาเส้นมาตรฐานได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยึดโยงกับรางวัลอะไร ก็คือง่ายๆมากเลยครับ คือการแช่หรืออาบน้ำเย็นครับผม นะน้ำเย็นก็คือน้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำอุ่น ผลปรากฏว่า สารโดปามีนเนี่ยเพิ่มขึ้นไปถึง สองจุดห้า เท่านะครับ และสามารถดำรงอยู่ ก็คือสามารถที่จะดัสารที่ยังหลั่งอยู่ในสมองได้ถึง สามถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว คือหมายความว่าเราก็ ยังมีความสุขแล้วก็มี สมาธิแล้วก็ยังสามารถที่จะโฟกัสบางสิ่งได้นานขึ้นด้วยนะครับ เพียงแค่เราอาบน้ำเย็นนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ดังนั้น ในศาสตร์ตะวันออกในหลายๆศาสตร์อย่างเช่น พระวัดเซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีพิธีอาบน้ำเย็น ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับงานวิจัยตรงนี้เหมือนกันก็คือ เมื่อเราอาบน้ำเย็นที่ไม่ใช่ถึงขั้นเย็นที่ทำให้เราเสียชีวิตนะครับ ก็คือเราจะสุขุมขึ้นเราจะโฟกัสมากขึ้น แล้วเมื่อเราไป บำเพ็ญเพียรต่ออันนี้หมายถึงพระวัดเซนนะครับ หรือไปอ่านคัมภีร์หรืออะไรก็จะทำให้เรา สามารถที่จะโฟกัสได้มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มาจาก งานวิจัยของคุณแอนดรูที่ยืนยันแล้วว่าการแช่น้ำเย็นนั้นจะทำให้โดปามีนเพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้า เท่านะครับ ต่อไปเราก็กลับมาดูศาสตราจารย์แอนดรูบ้างว่าแต่ละวันเนี่ยเขามีกิจกิจวัตรประจำวันยังไงเพื่อให้โดปามีนของเขายังคงมีความสุขอยู่นะฮะก็คือเขาจะนอนเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็นอนสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นหกโมงเช้านะครับ พอก็นอน แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับ ซึ่งการนอนก็ช่วยทำให้ เส้นโดปามีนของเรากลับมาที่เส้นมาตรฐานนะครับถ้าเรานอนดึกเนี่ยเส้นโดปามีนก็จะตกต่ำลงมานั้นช่วงไหนที่เรานอนดึกบ่อยๆต่อเนื่องเราจะรู้สึกว่าเวลาตื่นมาเราไม่ค่อยสดชื่นนอกจากไม่สดชื่นแล้วเราเรายังรู้สึกว่าเราหลงหลงลืมๆแล้วก็โฟกัสอะไรได้น้อยลงนะครับดังนั้นผมจะแนะนำนักเรียนนักศึกษาของผมตลอดว่าเวลาช่วงสอบเนี่ยทุกคนจะชอบโต้รุ่งไปสอบซึ่งผมไม่แนะนำนะครับเพราะสุดท้ายก็คือถ้าเรานอนดึกต่อเนื่องกันยาวนานถึงแม้เราจะดูว่าเราขยันอ่านหนังสือสอบแต่สุดท้ายก็คือโดปามีนมันจะลงต่ำและสุดท้ายก็คือไม่ว่าเราจะอ่านแค่ไหนก็แล้วแต่อ่านหนังสือแค่ไหนเวลาไปสอบปุ๊บ โดปามีนมันลงต่ำใช่ไหมครับการโฟกัสมันก็จะน้อยลงและทำให้การทำข้อสอบเนี่ยมีประสิทธิภาพด้อยลงไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้อง เข้าใจว่าจริงๆแล้วการนอนก็เป็นเรื่องที่ทำให้โดปามีนของเราต่ำกว่าเส้นมาตรฐานด้วยนะครับ เสร็จแล้วเขาตื่นมาเนี่ยนะครับเขาก็จะดื่มน้ำเปล่านะครับผสมเกลือนะครับจริงๆผมคิดว่าดื่มน้ำเปล่าสำหรับเราดื่มน้ำเปล่าก็น่าจะโอเคละนะครับ แล้วก็เดินออกไปรับแสงแดดนะครับ เดินออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับในยามเช้าอันนี้คือกิจวัตรของศาสตราจารย์แอนดรูนะครับ อันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องลอกเขาหมดก็ได้ครับแต่ว่าเราขอแค่เราไม่ ไม่ไม่ไม่ทำผิดหลักการนะครับโอเคแล้วพอเขาไปเดินเล่นอะไรเสร็จแล้วครับสักพักหนึ่งเขาก็จะมาอาบน้ำเย็นนะครับแล้วก็เขาก็จะทำให้รู้เลยว่าโดปามีนของเขาเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็คงที่นะครับ แล้วเขาก็จะไม่กินอะไรจนกว่าจะ สิบเอ็ดโมงซึ่งตรงนี้เรื่องการกินนี่ผมขอ ขออ่า ว่าแล้วแต่คนแล้วกันเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีกิจวัตรประจำวันเหมือนศาสตราจารย์แอนดรูใช่ไหมครับคือเราตื่นมาบางครั้งเราก็ต้องไปทำงานแล้วก็ต้องใช้พลังงานแล้วก็ต้องกินซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่หลักๆแล้วก็คือการอาบน้ำเย็นกับนอนให้พอนั่นแหละประเด็นของกิจวัตร ประจำวันของศาสตราจารย์แอนดรูแต่ว่ากิจวัตรประจำวันของเขาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่นะครับซึ่งผมก็จะไม่อธิบายทั้งหมดนะครับ อีกอันนึงครับที่เขาแนะนำก็คืออันนี้คนกินกาแฟก็จะถูกใจหน่อยเพราะว่าการกินกาแฟเนี่ย นะครับการกินกาแฟหลังจากที่ตื่นนอนนะครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็จะช่วยทำให้ โดปามีนของเรานั้นคงที่นะครับคงที่นะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็คือว่า ถ้าสมมุติเรานอนน้อยมีมีช่วงที่เรานอนน้อยนอนดึกใช่ไหมครับพอเราตื่นมาปุ๊บเรากินกาแฟมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ากลับมาปกตินี่แหละก็เป็นเหตุผลคือมันทำให้เส้นโดปามีนกลับมานะครับโอเคกาแฟก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้โดปามีนอยู่ใน ในเส้น มาตรฐานนะครับแล้วก็เขาจะชอบทำอะไรหนักๆนะครับ คิดงานอะไรยากๆนะครับเอาไว้ช่วงเช้านะครับการทำงานการตัดสินใจแหละเขาจะไว้ช่วงเช้านะครับอันนี้อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนละนะครับก็คือเพราะว่า กิจวัตรประจำวันเราไม่ได้เหมือนศาสตราจารย์แอนดรูนะครับโอเคก็อันนี้ก็ประมาณนี้หลักๆก็คือนอนให้พอนะครับเพื่อให้เส้นของโดปามีนคงที่แล้วก็อาบน้ำเย็นตอนเช้าสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ไม่กินอะไร ตอนเช้าแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับกินได้เพราะว่าผมว่าถ้าเราตื่นเช้ามาแล้วเราไปทำงานก็กินไปเถอะนะครับ แล้วก็เขาจะชอบทำงานจดจ่ออะไรแล้วก็จะฟัง ในนี้เขาเขียนว่า white noise คือก็คือหมายความว่าฟังอะไรที่เป็นเสียงที่เป็นทำให้เขารู้สึกสดชื่นหรือว่าเป็นเสียงด้านบวกอย่างเช่นเสียงน้ำเสียงนกหรือเสียงเพลงอะไรที่มันเป็นเพลงแจ๊สเพลงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ได้ได้หมดนะครับโอเคและนี่คือที่มาของโดปามีน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการทำงานของโดปามีนนั้น ต้องระวังให้ดีเพราะเขาทำให้เรามีความสุขและประสบความสำเร็จได้และเขาก็สามารถทำให้เรานั้นกลายไปเป็นคนที่ ขี้เกียจแล้วก็ไม่อยากทำอะไรแล้วก็สมาธิสั้นหรือไปเสพติดในกิจกรรมบางอย่างมากเกินไปได้ด้วยและนี่คือ นะครับ เรื่องราวของโดปามีนสารมหัศจรรย์ที่อยู่ในสมองของมนุษย์ของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวนะครับ เรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ